วัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ข้อยสิมาเว้าเรื่องเฮ็ดคลิป Reels เด้อพี่น้องเด้อ การที่เฮาเฮ็ดคลิป Reels บ่ได้หมายถึงว่าเอานาทีเด้อพี่น้องเด้อ มันหมายถึงว่า พี่มาร์คเพิ่นสิให้โฆษณาเฮาตอนใดเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจตรงกันเด้อ การที่เฮาลงคลิป Reels ก็คือลงไม่เกิน 1 นาที หรือเป็นคลิปสั้นพี่น้อง 4 วิ 5 วิก็ได้ ก็คือบ่ได้เอานาทีเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันจะได้ของโฆษณา แต่โฆษณาก่อนเพิ่นสิเข้า พี่มาร์คเพิ่นก็สิแจ้งให้การตั้งค่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คือการที่เฮาเฮ็ดคลิป Reels ลงในช่องของคำว่าสร้างคลิป Reels เด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ มันจะคนละส่วนเด้อพี่น้องเด้อ กับของเก็บสะสมนาที มันคนละส่วนกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผมเว้าเรื่องของการลงคลิป Reels นะพี่น้อง ให้เข้าใจตรงกันเด้อพี่น้องเด้อ การที่เฮาจะเฮ็ดคลิป Reels แล้วได้โฆษณานั่น ก็คือพี่มาร์คเพิ่นจะส่งการตั้งค่ามาให้เฮาเองพี่น้อง คันถูกใจคลิป เพิ่นก็จะส่งมาให้เฮาเองเครื่องมือนะ บ่ต้องห่วง อันนี้เฮาบ่ต้องไปซีเรียส กะสิถามว่าได้ยากบ่ กะแล้วแต่ เพราะว่าข้อยไปเห็นของคนบางคนมา บางคนเพิ่นก็ได้ไว บางคนเพิ่นก็ได้ช้าพี่น้องเอ้ย กะแล้วแต่คลิปเนาะ คันคลิปเพิ่นมีความคิดสร้างสรรค์ เฮ็ดคลิปตลกตลกสร้างสรรค์แหน่ กะอาจสิได้ไวแหน่ หรือบ่อาจสิได้ช้า ก็แล้วแต่พี่มาร์คเพิ่นจะให้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้กะบ่เป็นหยัง อันนี้ก็คือเว้าถึงคลิป Reels เด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจตรงกันเด้อ คลิป Reels ไม่ได้สร้างนาที เข้าใจไหม ก็คือนาทีก็คือเก็บสะสมนาที 60,000 นาทีนั่นเด้อพี่น้องเด้อ มันคนละส่วนเด้อพี่น้องเด้อ ให้เข้าใจตรงกันเด้อครับผม ขอบคุณครับ